หรือแม้กระทั่งนะครับ การเฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะข้อสอบ 4 ปีล่าสุดนะครับนะทั้ง 3 ระดับชั้นเลยตั้งแต่ป .6 นะครับป .6 ม .3 ม .6 นะครับม .6 ก็มีนะครับคุณ 17 นะครับนะ Say Hello 6 นะครับนะคุณครูคิดว่าตอนนี้จะทำคลิปสักประมาณ 50 หน้าก่อนนะครับนะ ตอนนี้เหลือ 3 หน้าแล้วนะครับอ้าวชมกันไปเลยนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องเลย นั่นก็คือนะครับคำสั่งบอกว่านะครับ draw นะครับให้วาดภาพสัก 4 ภาพนะครับ four pictures นะครับ แล้วก็เขียนอธิบายนะครับ อธิบายถึงหัวข้อนะครับ how to keep the environment clean นะครับ how to keep นะครับไม่ได้แปลว่านะครับจะทำให้สิ่งแวดล้อมนั้น สะอาดอย่างไรนะครับ แต่หมายถึงว่าวิธีที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมสะอาดนะครับนะ how to เนี่ย วิธีที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมสะอาด มีอะไรบ้างนะครับ คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ 4 วิธีนะครับ นั่นก็คือ 1 นะครับ do not release waste water into canals rivers นะครับ do not เป็นคำสั่งนะครับ release แปลว่าปล่อยนะครับ waste water แปลว่าน้ำเสียนะครับ into แปลว่าลงไปในนะครับ canal แปลว่าคลองนะครับ river แปลว่าแม่น้ำก็ห้ามปล่อยนะครับ น้ำเสียลงทิ้งแม่น้ำลำคลองนะครับ แปลว่าอย่างนั้น นะครับ นี่คือการ วิธีทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นสะอาดนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือ do not emit นะครับ carbon monoxide in the air นะครับ อันนี้อยู่ในประโยคเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนละบรรทัดมันก็เลยกลายเป็นตัวใหญ่ เดี๋ยวทำเป็นตัวเล็กให้นะครับลูกนะ นั่นก็คือนะครับแปลว่านะครับอย่าปล่อยนะครับ ก๊าซคาร์บอน มอนอกไซด์นะครับ ซึ่งเป็นก๊าซที่ออกจากส่วนมากนะครับ ท่อรถยนต์นะครับ เหมือนกับรถคันนี้นะครับนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่คุณครูเอามาจากGoogle นะครับ ไม่เห็นป้ายทะเบียนไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเจ้าของรถบอกว่า เออคุณครูพี่นันเอามายกตัวอย่างทำไมได้เห็นป้ายทะเบียนนะ ห้ามปล่อยควันพิษทั้งหลายแหล่นะครับ ลงไปในอากาศก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นสะอาดนะครับ นี่คือข้อที่ 2 มาดูข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ก็คือนะครับ help clean นะครับ help clean up public places นะครับ help clean up แปลว่าช่วยกันทำความสะอาดนะครับนะ ช่วยกันทำความสะอาด public places ก็คือสถานที่สาธารณะทั่วไปนะครับ ประการที่ 4 นะครับที่ยกตัวอย่างให้ดูก็คือ grow plants and trees นะครับ for good environment นะครับก็คือช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับปลูกพืชต่างๆ ปลูกต้นไม้นะครับ for good เพื่อ good environment นะครับ environment แปลว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี นั่นก็หมายความว่าถ้ามีต้นไม้เขียวชอุ่มใช่ไหมครับ อันดับแรกก็คือได้ความเขียวความชอุ่ม2นะครับเป็นแหล่ง นะครับผลิตน้ำนะครับ3เกิดความชุ่มชื้นนะครับ เยอะแยะก็ถือว่าเป็น good environment นะครับ อันนี้คือที่คุณครูยกตัวอย่างนะ นักเรียน ก็ลองยกตัวอย่างดูนะครับ ลองคิดดูนะครับ มีวิธีใดอีกบ้าง อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ในหนังสือก็บอกว่า don't throw trash on the ground นั่นก็แปลว่านะครับคือไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นนะครับ นี่คือตัวอย่างของหนังสือ คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ 4 ข้อนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ เดี๋ยวทำให้เล็กนิดนึงดีกว่านะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆ เมื่อกี้ให้เห็นคำแปล เต็มๆไปแล้วนะครับนะครับ ก็เป็นว่าจบหน้าที่ 47 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับลูก
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.